สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะพิงกี้ตอนนี้อยู่ที่บ้านพิงโบสวยมากๆนะคะ สระว่ายน้ำเป็น ไฟ LED สลับสีค่ะสวยมากบ้านนี้จะอยู่ใกล้หาดจอมเทียนนะคะเพียง200เมตรนะคะสวยมากๆนะเดี๋ยวพิงกี้พาดูบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ มีสระเด็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะใครที่ยังไม่นอนนะพิงกี้พาชมบ้านสวยมากอีกหลังหนึ่งนะคะ ชื่อว่าบ้านพิงโบพูลวิลล่าเป็นพูลวิลล่าเปิดใหม่นะคะที่สวยไม่เหมือนใครนะคะดูผนังกำแพงนะจ๊ะ สามารถเชลฟี่ได้เลยนะสวยมากเลยนะคะกำแพงเพชรและที่สำคัญ มีชิงช้าด้วยนะจ๊ะสามารถนั่งได้2ท่านนะคะแกว่งได้เลยนะคะใช้งานได้จริงนะ ตอนกลางคืนไฟ LED สลับสีนะคะ บ้านสวยมากนะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง12ท่านใครที่เข้ามาแล้วนะคะพิงกี้กำลังพาดูบ้านพิงโบนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะเตียงนอนได้12คนเลยนะคะอยู่ที่ใกล้หาดจอมเทียนนะคะเพียง200เมตรเท่านั้นเดินไปทะเลเพียง5นาทีนะจ๊ะ นี่ข้างในก็จะไฟเทคนะคะอย่างดีมีโต๊ะพูลคาราโอเกะปิ้งย่างได้ทำอาหารได้ห่วงยางลูกบอลครบเลยนะคะ ห้องนี้ห้องสระติดสระเลยสวยมากๆนะคะ นี่มีห่วงยางชิงช้าแข็งแรงทนทานนะคะ100กิโลก็นั่งได้นะจ๊ะ ของเราแข็งแรงมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะมีสระเด็กด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง16ท่านนะคะพิงกี้พาชมบ้านพิงโบนะคะบ้านเปิดใหม่3ห้องนอนนะคะมีห่วงยางให้นะคะสระว่ายน้ำใหญ่นะคะแล้วก็เดินไปทะเลเพียง200เมตรนะคะ5นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกนะ ห้องนอนแรกนะคะเป็นเตียงใหญ่6ฟุตนะคะพร้อมกับผ้าเช็ดตัวเรียบร้อยเลยมีเตียง2ชั้นนอนได้4ท่านนะคะห้องนี้นะคะมีผ้าห่มหมอนผ้าเช็ดตัวครบทุกคนเลยนะคะห้องนี้ดีงามมากนะคะวิวสระว่ายน้ำสามารถเปิดออกมากระโดดลงสระได้เลยนะจ๊ะนะคะชอบห้องนี้มากๆนะคะใครที่มานี่แนะนำให้จองห้องนี้เลยนะคะ บ้านแอร์ทั้งหลังเลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่า มีเกินอะไรเงี้ยก็มีที่นอนเสริมให้ไม่ต้องห่วงนะ อยากขึ้นชิงช้านะคะ แต่กลัวตกนะ โอเคนะ สวยมีมุมถ่ายรูปเชลฟี่เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังนะจ๊ะ ผนัง paint อย่างสวยงามนะคะ มีสระเด็กแล้วก็มี bean bag ที่นั่งนะจ๊ะ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พิงกี้อยากนำเสนอมากเลยนะคะ ก็คือ ผนังดอกไม้เชลฟี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ผนังดอกไม้นี่ คือถ่ายยังไงก็สวยนะจ๊ะ ปูสนามหญ้าเทียมนะคะ รอบบ้านเลย นี่บริเวณบ้านสวยมากนะคะ บริเวณบ้านสวยมากเลยนะ ข้างในก็คาราโอเกะไฟเทคจัดเต็มนะจ๊ะ คาราโอเกะไฟเทคจัดเต็ม มีโต๊ะพูลด้วยนะคะ นี่มีโต๊ะพูลให้นะจ๊ะ ครัวพร้อมอุปกรณ์ทำอาหารครบเลยนะ ครัวพร้อมอุปกรณ์ทำอาหารครบเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่เปิดไฟ นี่นะคะ ลำโพงอย่างดีนะ มีไมค์ให้ Wi-Fi อย่างดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องครัวกับอุปกรณ์กันนะจ๊ะ มีโต๊ะพูลด้วยจ้ะ ไฟเทคครบ แก้วเกอร์อุปกรณ์ครัวหม้อหุงข้าวนะคะ นี่มีไมโครเวฟตู้เย็น พร้อมเลยนะจ๊ะ นี่ แล้วใครบอกว่าอยากทำอาหารข้างนอกต้มผัดแกงทอดนะจ๊ะ ก็มีนะคะ ก็มีเตาข้างนอกด้วย นะคะอันนี้มีเตาแก๊สข้างนอกนะจ๊ะ ทำอาหารได้เลยแบบจัดเต็มไม่ต้องกลัวเหม็นนะจ๊ะ นี่สวย นะคะ แล้วมุมนี้ดีงามมากจ้ะ มุมนี้แบบบรรยากาศดีมากนะคะ นั่งปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำบรรยากาศดีฝุดๆเลยนะคะ ผนังดอกไม้สวยมากจริงๆนะ ตรงห้องนั่งเล่นก็จะมี ห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างห้องนี้ นะจ๊ะ ห้องนี้ห้องสระว่ายน้ำนะจ๊ะ มองเห็นวิวทุกมุมมองเลยนะคะ และก็ห้องน้ำในตัวเลยนะจ๊ะ ห้องนี้ห้องน้ำในตัวค่ะ นะคะ แยกเปียกแยกแห้ง ห้องน้ำตรงห้องนั่งเล่นก็อยู่ตรงนี้ ห้องที่สองจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ห้องที่สองก็เป็นเตียง6 ฟุต1เตียง 3.5 ฟุตอีก1เตียงนะจ๊ะ ห้องแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ ห้องนี้ก็นอนได้4ท่านเหมือนกันนะจ๊ะ นี่บ้านน่ารักนะคะ สวยงามนะจ๊ะ อันนี้ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอีกห้องหนึ่งนะจ๊ะเป็นห้องที่3นะจ๊ะสวยเนาะ บ้านใกล้ทะเลนะคะสามารถ inbox มาได้เลยตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ เริ่มต้นนะคะอาทิตย์ถึงพฤหัสนะอยู่ที่ 5,900 บาทพักได้ถึง12ท่านเลยนะคะ นี่บ้านฟังก์ชันครบจัดเต็มและใกล้ทะเลด้วยนะพลาดไม่ได้เลยนะคะหลังนี้ แนะนำมากๆเลยนะคะหลังนี้ ห้องนอนห้องที่3ก็เหมือนกันเลยเตียงใหญ่มากนะจ๊ะ6ฟุตผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวพร้อมเลยนะจ๊ะแล้วก็มีเตียง2ชั้นนอนได้อีกนะคะห้องนี้ก็นอนได้เลย 4-5 ท่านสบายๆเลยนะคะเป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะจ๊ะแอร์ทั้งหลังเลยห้องนี้ก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะคะจากห้องนะคะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเลยจ้ะ นะคะห้องน้ำในตัวเลย นะคะ สวยนะคะ มุมปิ้งย่างจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มีเก้าอี้นั่งได้ถึง15ท่านนะคะแล้วก็มีเตาปิ้งย่างมีถังน้ำแข็งให้นะคะแล้วก็สามารถเดินจากตัวบ้านไปทะเลเพียง200เมตรเท่านั้นนะคะสวยมากนะคะดูจากตรงนี้นะ สวยงามมากเลยนะคะ มีประดับประดาด้วยไฟอย่างสวย นะคะ ให้ดูสถานที่จริงเลยนะคะ ให้ดูสถานที่จริง นี่นะคะ สวยมากเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะใครที่กำลังหาพูลวิลล่าใกล้ทะเลนะสามารถ inbox หาพิงกี้ได้นะคะพิงกี้สามารถแนะนำบ้านใกล้ทะเลเรามีหลายหลังมากนะคะ นี่สวยงามเนาะ หลังนี้ไม่เหมือนใครตรงที่มีชิงช้าด้วยนะคะมีชิงช้าด้วยแล้วก็มีผนังเชลฟี่ถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยนะจ๊ะสวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ นี่ปาร์ตี้ได้เลยนะจ๊ะไฟเทคคาราโอเกะเครื่องเสียงจัดเต็มนะคะสระว่ายน้ำพร้อมเล่นมากๆนะคะ สวยเนาะ นี่ อยากจะลงน้ำเพราะว่าชิงช้านี่แหละนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีมาก ดูในไลฟ์สดว่าสวยแล้วนะบ้านจริงสวยกว่านะคะสวยกว่าจริงๆนะ ไฟแสงสีนี่จัดเต็มมากเลยนะคะ นี่ นะให้ดูทุกมุมมองเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้บ้านพิงโบนะคะ ใกล้หาดจอมเทียนเพียง 200 เมตรเท่านั้นนะคะ บ้านสวยฟังก์ชันครบนะคะ บ้านสวยมากนะคะ กลางคืนไฟ LED สลับสี นะคะ นี่ สวยงาม สวยงามมากจริงๆ วนดูจนกว่าจะจองนะจ๊ะ รีบทักมาจองได้เลยนะจ๊ะ สวยขนาดนี้นะจ๊ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ พิงกี้ชอบตรงนี้มาก ชอบมุมนี้มากนะคะ อันนี้คือดอกไม้ นะคะ ทีละดอกทีละดอกมาเรียงเป็นช่อไม่ใช่วอลเปเปอร์แต่อย่างใดนะคะ อันนี้มุมนี้ก็ พิเศษสุดๆอะเซลฟี่ได้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ อลังการ นะคะ ไฟเทคก็ วิบวับวิบวับมากเลย ปิ้งย่างทำอาหารได้ คาราโอเกะโต๊ะพูลนะคะสระว่ายน้ำ โอเคนะคะพิกกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านพิงโบพูลวิลล่านะคะ ใกล้หาดจอมเทียนเพียง 200 เมตร ฟังก์ชันจัดเต็มนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5,900 บาทเท่านั้น พักได้ถึง 12 ท่าน เสริมคนละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ สูงสุดนะคะประมาณ10 17-18 ท่านได้เลยนะคะ ตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ โอเคนะ ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ